ครับผมสำหรับ การแข่งขันในปีหน้าเนี่ยก็ถือว่ารายการชิงแชมป์โลกเนี่ยเป็นรายการที่สำคัญที่สุดของของของทีมวอลเลย์บอลหญิงของเรานะครับเราก็ต้องเตรียมทีมตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นปีละความจริงเนี่ยในส่วนของการเตรียมทีมเนี่ยเราได้ได้พูดคุยกับนักกีฬาส่วนหนึ่งแล้วก่อนที่เขาจะได้เดินทางไปต่างประเทศซึ่งณตอนนี้เนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับนักกีฬาผู้เล่นหลักๆของเราเนี่ย เอ่อเล่นอาชีพที่ต่างประเทศนะครับเราก็ได้คุยกันแล้วว่าให้เขาเตรียมตัวยังไงเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจแล้วก็การพัฒนาเทคนิคนะของทุกคนที่ออกไปเล่นต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในเอเชียในยุโรปหรือในอเมริกานะผมก็ได้พูดคุยกับนักกีฬาไว้ส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็ ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ โทรศัพท์คุยกันนะว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างซึ่งตอนนี้ทุกคนก็มีสุขภาพที่ดีคือยังไม่บาดเจ็บนะครับไอการวางแผนที่ที่จะให้เขากลับมาในต้นปีหน้าเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาต้องไม่บาดเจ็บนะกลับมานะตอนนี้เราก็มอนิเตอร์เขาอยู่ตลอดเวลาในทุกเดือนเดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็สัปดาห์ละครั้งสองครั้งได้ได้ได้พูดคุยกับนักกีฬานะครับแล้วก็ได้ถามถึง ความเป็นอยู่ที่พวกเขาอยู่ที่นั่นนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างนะครับก็ได้พูดคุยกับนักกีฬาเกือบจะทุกคนนะครับ สิ่งที่เตรียมตัวต่อก็คือ ในช่วงเดือนนี้ช่วงเดือนมกราเนี่ย การแข่งขันของพวกเขาเนี่ยจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง เดือนกุมภาเดือนมีนาเนี่ยจะเป็นช่วง top four เป็น final ซึ่งผู้เล่นหลักๆของเราเนี่ยหลายคนเนี่ย ก็คงน่าจะเป็นตัวหลักของแต่ละทีมที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับเราก็ผมก็ต้องพูดคุยกับเขานะว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างก็คงจะหาโอกาสได้ไปเยี่ยมพวกเขาบ้างนะก็มีแผนที่จะไปเยี่ยมเขาที่ นักกีฬาส่วนใหญ่ที่ไปอยู่เช่นญี่ปุ่นหรือบางคนที่เกาหลีอะไรเงี้ยครับอเมริกาทางทางยุโรปก็มีไม่กี่คนก็กำลังวางแผนกันอยู่นะมอนิเตอร์ ความเป็นอยู่ของพวกเขานะครับว่า เขากลับมาอยากให้เขามีสภาพร่างกายที่พร้อมนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องการให้เขาไปศึกษา หาความรู้ในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง สู่ในระดับ World Class ซึ่งการแข่งขันในประเทศต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือว่าทางอเมริกาก็ดีหรือว่าทางญี่ปุ่นทางเกาหลีก็ดีเนี่ย ต้องการให้เขาเนี่ยไปพัฒนาคุณภาพทางด้านเทคนิคและก็แท็กติกในการแข่งขันซึ่ง พยายามที่จะพูดคุยกับเขานะครับ ส่วนกรอบของเวลาที่ทุกคนจะกลับเข้ามาเตรียมทีมทีมทีมกันเนี่ยน่าจะประมาณเดือนเมษาน่าจะมากันเยอะนะครับบางคนก็ถ้าเสร็จสิ้นเร็ว ก็จะกลับมาประมาณเดือนมีนา ส่วนผู้เล่นที่อยู่ใน ประเทศไทยเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเราก็เตรียมพวก ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยู สิบเก้า ไว้นะครับซึ่งคงจะเรียกมาทดสอบความพร้อมกันอยู่เรื่อยๆ อย่างวันนี้ก็ได้ไปทดสอบสมรรถภาพทางกายแล้วนะซึ่งก็จะมีพวกเด็ก เรียกว่าเด็กสูงในอนาคตเป็น ยู สิบหก นะพวกนี้ก็ทดสอบร่างกายวันนี้ครับแล้วก็มี ยู สิบเก้า บางคนนะครับในช่วงกรอบเวลาที่เหลือตั้งแต่ช่วงเวลานี้ไปจนถึงเดือน มีนา ที่ลีกไทยแลนด์ลีกกำลังแข่งขันอยู่เนี่ยครับ นักกีฬาบางคนที่ไม่ได้มีการแข่งขันเราก็จะเรียกมาทดสอบเรามามาดูเรื่องของฝีมือกันนะครับว่าเป็นยังไง ตัวผู้เล่นคุณสมบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็น outside hitter opposite middle block libero แล้วก็ setter เนี่ยเราก็จะเรียกมาในปริมาณที่พอสมควรนะครับจะขออนุมัติจากท่านนายกเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเรา จำเป็นที่จะต้องทำหลายเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือชุดใหญ่เนี่ยเราจะต้อง maintenance ขีดความสามารถของเขาแล้วก็พยายามพัฒนาศักยภาพของทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย ให้ไปสู่ระดับ World Class ระดับ Top สิบ ให้ได้ณตอนนี้เราอยู่อันดับสิบสามแต่ว่าแต้มของเราเนี่ยยังห่างพอสมควรกับอันดับสิบนะครับซึ่ง ซึ่งตรงนี้ครับเราจะต้องเก็บคะแนนให้ดีในช่วง วี เอ็น แอล นะครับที่จะเกิดขึ้นใน ในโปรแกรมแรกนะครับแล้วก็จะไปเก็บคะแนนต่อในช่วงชิงแชมป์โลกคงจะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยแมตช์สุดท้ายก็น่าจะไปเป็น ซีเกม แต่ว่าก่อนที่จะ เล่นชิงแชมป์โลกก็น่าจะมีแมตช์ ซี วี League ซึ่งจะไปทดสอบนักกีฬา ในภาพรวมเนี่ยคงจะต้องใช้นักกีฬา ในจำนวนที่เยอะพอสมควรนะครับแต่ในขณะเดียวกันปีหน้าก็ถือว่าเป็นปีที่ดีที่เรามี ยู สิบเก้า แล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกนะในในช่วงของ ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกเนี่ยกลุ่มสตาฟโค้ชของเราเนี่ยผมจะต้องบริหารจัดการให้ได้ไปทำงานร่วมกันเพราะว่าถ้าใครดีเนี่ยในในช่วงครึ่งปีนะครับก็คงจะมีโอกาสได้เข้ามาเล่นทีมชาติชุดใหญ่เดี๋ยวคงต้องวางแผนกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่ดูฟอร์มการเล่นของนักกีฬาทุกคนในช่วง แข่งลีกต่างประเทศด้วยแล้วก็แข่งลีกในประเทศด้วยว่าใครมีความพร้อมแล้วก็เหมาะสมที่จะเล่นรายการแรกคือ วี เอ็น แอล นะครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ จริงๆแล้ว ในความคิดของผมผมเปิดกว้างให้กับทุกคนที่มีขีดความสามารถนะครับพร้อมที่จะมาเล่นทีมชาติอยู่แล้วนะครับทุกคนที่มีศักยภาพมีขีดความสามารถแล้วก็ ต้องการที่จะร่วมเดินทางไปกับเราเนี่ยเรา ยินดีต้อนรับทุกคนอยู่แล้วนะครับ คนที่เก่งๆ พี่ๆเจ็ดเซียนหลายคนที่เขายังเล่นได้อยู่นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะแต่ว่าอีเวนต์มันเยอะจะมาเล่นในทัวร์นาเมนต์ไหนช่วงการแข่งขันช่วงไหนเนี่ยก็ได้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราต้องมาวางแผนกันให้ดีนะครับ ต้องขอเวลานิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้มันยังไม่ลงตัวมาก แต่เท่าที่ทราบและนักกีฬาของเราที่อยู่ต่างประเทศมีขีดความสามารถระดับไหน เราคงต้องมาสรุปกันอีกทีหนึ่งประมาณเดือนมีนาเนี่ยคงจะได้ทราบความเคลื่อนไหวทั้งหมด แล้วก็การเตรียมตัวทั้งหมดนะครับ แต่ในในช่วงนี้ก็คงจะต้องศึกษาคู่แข่งขันด้วย ว่าคู่แข่งขันของเราเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าในโซนเอเชีย ในโซนอาเซียนเนี่ย คาดว่าผู้เล่นสำคัญของอาเซียนเนี่ยจะเป็นใคร ทีมไหนที่เป็นคู่แข่งขันที่สำคัญของเรานะครับ แล้วก็ในเอเชียเนี่ย จะมีกี่ทีมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น เช่นญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่า จีนหรือคาซัคสถานอะไรต่างๆเนี่ยครับว่าเขามีผู้เล่น ระดับไหนที่จะเข้ามาเราคงต้องศึกษาเขาแล้วก็เตรียมตัวที่จะเล่นกับเขาว่าเขามียุทธวิธีในการเล่นยังไงในในเอเชีย อย่างน้อยเนี่ยมันจะทำให้รู้ในเส้นทางของปี สองพันยี่สิบหก ว่าในเอเชียเนี่ย สองพันยี่สิบสอง เนี่ย สองพันยี่สิบหก เนี่ย การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เราคงจะต้องเตรียมยุทธศาสตร์แล้วก็วางแผนคนของเราแล้วกำหนดยุทธศาสตร์ให้ชัดเจนว่าเราจะเล่นยังไงกับตัวผู้เล่นของเราที่มีอยู่นะเพื่อที่จะพัฒนาในในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ในขณะเดียวกัน ก็ต้องพัฒนา ยู ยี่สิบเอ็ด กับ ยู สิบเก้า ของเราด้วย เพราะคิดว่าน่าจะเป็นกำลังมาเสริมทีมชาติชุดปัจจุบัน ซึ่งทีมชาติชุดปัจจุบันเนี่ยเขาก็เล่นได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ คาดหวังเขาไว้ว่านะหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะพัฒนาขีดความสามารถสูงขึ้นไปได้อีก ซึ่งมองดูแล้วหลายคนก็ยังไปได้อีกนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ